สวัสดีแฟนๆช่องภาคฟุตบอลนะครับ คลิปนี้มาทำทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์ที่ 25 มาจากหลากหลายทีมเลยนะครับ แต่ว่าทีมที่มีมามากที่สุดก็คือไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์และก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ก็ต่างพากันทำงานได้แจ่มจันเลยนะครับ มาดูกันว่า 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมจะมีใครติดมาบ้างสำหรับสัปดาห์ที่ 25 ครับ มาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูกันก่อนเลยนะครับ ก่อนจะไปผู้รักษาประตูขอบอกก่อนว่าจะจัดให้ชมกันในระบบ 4-4-2 นะครับ แฟนๆที่เห็นต่างก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลย แต่สำหรับผมจัดมาแบบนี้ครับ เรื่องกันที่ผู้รักษาประตูนะครับ ขอยกให้กับเอเดอร์สัน โมราเอสครับจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับวางบอลยาวได้อย่างแม่นยำให้กับโอมามามูชหลุดไปจบสกอร์นะครับ ซึ่งแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยครับว่าเอเดอร์สัน โมราเอสจะกลับมามีความมั่นใจอีกครั้งนะครับ แผงหลัง 4 คนนะครับ เริ่มกันอย่างนี้แล้วกันเอเดอร์สันเมื่อสักครู่ให้ไป 8 แต้มนะครับ เต็ม 10 นะครับ มาดูแผงหลัง 4 คนกันบ้างครับ คนแรกนี่ยกให้เลยครับเจสเปนจากกระทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ เล่นได้ดีตลอดทั้งเกมพาบอลขึ้นหน้าแบบหวังผลได้นะครับขณะเดียวกันก็ยังมีเกมรับที่ยอดเยี่ยมบล็อกลูกยิงของลาสมุสฮอยลุนได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราเตะในวัย 24 ปีรายนี้ ก็ทำท่าว่าจะยึดตำแหน่งตัวจริงให้กับทัพกระดิทองแบบยาวๆเลยแหละครับ ฉะนั้นเกมนี้เอาไป 8 แต้มนะครับ ในการชนะแมนยู 1-0 อีกคนก็ยกให้กับเพื่อนร่วมทีมของเขานะครับ นั่นก็คือนักเตะใหม่ของไก่ทองท็อตแนมสเปอร์อย่างเควินดานโซครับ เอาไป 8 แต้มเช่นกัน ลงสนามเกมแรกต่อหน้าคลับไก่ได้ดีทีเดียวนะครับ ตัดบอลสวยๆได้หลายครั้ง แถมยังเข้าปะทะได้อย่างเด็ดขาดอีกด้วยละครับ ฉะนั้นก็เหมาะสมแล้วกับ 8 คะแนน ส่วนเซนเตอร์แบ็กอีกคนที่มาจับคู่กับเขาขอยกให้กับคาวินบัสซี่จากเจ้าสัวน้อยฟูแล่มนะครับ ให้ไป 8 คะแนนเช่นกันครับ สอยประตูลูกนำชัยให้กับฟูแล่มเชือดนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ มีจังหวะขึ้นเกมสวยๆ แล้วก็มีส่วนสำคัญกับเกมรุกครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเล่นตำแหน่งกองหลังก็ตามนะครับ ส่วนผู้เล่นกองหลังคนสุดท้ายขอยกให้กับยานฟานเฮกเก้ครับจากเจ้านกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับ ให้ไป 7 คะแนน เล่นด้วยความกล้าหาญในการเจอกับเชลซี 2 เกมติดนะครับ แล้วก็แนวรับชาวดัชทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง ในเกมที่เอาชนะเชลซีไปได้นะครับ มาดู 4 คนกลางสนามกันบ้างครับ คนแรกขอยกให้กับนี่เลยครับมินเตจากไบรตันอีก 1 คนนะครับ ได้ไป 8.5 แต้ม เป็นตัวป่วนแนวรับของเชลซีนะครับ สร้างความอันตรายได้เยอะ แล้วก็มี 2 สกอร์ในเกมเปิดบ้านอัดสิงห์บลูส์เละนะครับ เผลอๆเกือบจะได้แฮตทริกด้วยนะครับ ถ้าไม่โดนจับล้ำหน้าในลูกที่ 2 สักก่อน ผู้เล่นกองกลางคนถัดมาครับยกให้ไรอันคริสตี้จากเดอะเชอรี่บอลมัดนะครับ ก็เล่นได้ดีครับเป็นหัวใจตรงกลางของบอลมัดนะครับทั้งตัดเกมแล้วก็สร้างสรรค์ผ่านบอลให้เพื่อนทำประตูได้ด้วย ผู้เล่นอีกหนึ่งคนครับตรงกลางสนามยกให้กับมิเกลเมริโนนะครับจากไอปืนใหญ่อาร์เซนอลฮีโร่จากมานั่งสำรองครับที่ลงมาใช้เวลาไม่กี่นาทีก็เบิ้ลสกอร์พาปืนใหญ่กำชัยเหนือเลสเตอร์ซิตี้ไปได้แล้วครับจริงๆเขาในตำแหน่ง false nine นะครับในเกมเจอกับสุนัขจิ้งจอกให้ไป 9 คะแนนครับกลางอีกหนึ่งคนนะครับยกให้คาร์ลอสอัลกาลาสครับจากท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันนะครับนี่เลยให้ไป 8.5 แต้มนะครับแข้งตัวยืมมาจากฟลาเมงโกออกสตาร์ทตัวจริงครั้งแรกให้กับท็อฟฟี่สีน้ำเงินแล้วก็สามารถทำงานได้อย่างเฉียบขาดเอามากๆทั้งยิงทั้งจ่ายในเกมนี้นะครับฉะนั้นก็เอาไป 8.5 แต้ม มาดู 2 คู่หูกองหน้ายอดเยี่ยมกันบ้างครับคนแรกขอยกให้กับเบโต้นะครับจากท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันนะครับได้ไป 7.5 คะแนน แจ้งเกิดเต็มตัวในยุคของเดวิดมอยส์ครับมีความแข็งแกร่งมีความกล้าหาญไม่เกรงกลัวกองหลังฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ ส่วนผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ 25 คนสุดท้ายต้องยกให้เขาเลยครับเจ้าชายแห่งอียิปต์ครับโอมามามูชจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเอาไปเลย 9.5 แต้มแล้วก็ให้เป็นกัปตันทีมในสัปดาห์นี้ด้วย ทำสกอร์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เป็นเกมแรกนะครับแล้วก็เป็นการซัดแฮตทริกเลย ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมแล้วก็น่าจะต่อยอดต่อไปในเกมถัดๆไปได้นะครับสำหรับโอมามามูชครับ และนี่คือทั้งหมดของ 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 25 นะครับแฟนๆภาคฟุตบอลคิดเห็นอย่างไรอยากให้ใครติดมาเพิ่มไหมในทีมชุดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เสร็จแล้วไปคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลคุยฟุตบอลกับภาคเช่นเดิมครับ